สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn วันนี้นะครับครูนุกมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้น ป.สาม เรื่องเกี่ยวกับการบวกลบจำนวนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน นักเรียนจำได้ไหมครับจากคาบที่แล้วนะครับการบวกลบจำนวนเศษส่วนจะบวกกันได้ตัวส่วนต้องเท่ากันก่อนนะครับนักเรียนไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ อ่าการบวกเศษส่วนนะครับเศษหนึ่งส่วนสี่บวกกับเศษสองส่วนสี่จำนวนสองจำนวนนี้จะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเท่ากันเห็นไหมครับส่วนเขาเท่ากันอยู่แล้วส่วนเป็นส่วนสี่อยู่แล้วนะครับสำหรับข้อนี้เพราะฉะนั้นสามารถบวกกันได้เลยโดยการเอาเศษมาบวกกันอ่าเศษก็คือเลขหนึ่งกับเลขสองนั่นเองเวลาเราเขียนนะครับเราก็เขียนเศษส่วนเป็นตัวส่วนยาวๆเพราะว่าส่วนเป็นส่วนเหมือนกันก็คือส่วนสี่เหมือนกันนะครับเอาจำนวนเศษบวกกันครับหนึ่งบวกกับสองอ่านักเรียนเอาหนึ่งบวกกับสอง หนึ่งบวกสองได้สามนะนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เศษสามส่วนสี่เป็นคำตอบของข้อนี้อ่าจะเห็นรูปนะครับรูปวงกลมรูปนี้แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสี่ส่วนของวงกลมนะครับที่ลงสีเขียวไว้นะครับแล้วก็เศษสองส่วนสี่ก็คือ สองส่วนจากสี่ส่วนเห็นไหมครับพอเอามารวมกันก็จะเป็นสามส่วนจากสี่ส่วนของวงกลมรูปนี้ก็จะเท่ากับเศษสามส่วนสี่อธิบายด้วยรูปก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับคราวนี้คาบนี้นะครับครูอยากจะพานักเรียนฝึกทำจากแบบฝึกหัดของอักษรนะครับนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ โจทย์กลุ่มนี้นะครับให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลบวกของเศษส่วนต่อไปนี้อ่า นักเรียนเห็นไหมครับว่าทุกข้ออ่านักเรียนดูผ่านๆก่อนนะครับว่าทุกข้อเป็นยังไงเอ่ย ทุกข้อมีส่วนที่เท่ากันในแต่ละข้อเลยเนาะข้อหนึ่งก็หนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามส่วนเป็นสามเหมือนกันนะครับ ข้อสองก็ส่วนเป็นหกเหมือนกันทั้งตัวตั้งและตัวบวกนะครับข้อสามข้อสี่ก็ส่วนเหมือนกันในทุกๆข้อเพราะฉะนั้นง่ายเลยอันนี้นักเรียนบวกได้เหมือนกับที่ครูพาทำเมื่อกี้ได้เลยนะครับนักเรียนก็เขียนวิธีทำได้เลยครับเขียนวิธีทำได้เลยจากโจทย์เนาะโจทย์คือเศษหนึ่งส่วนสามนะครับบวกกับเศษหนึ่งส่วนสามอ่านักเรียนก็เขียนเท่ากับเนาะตัวส่วนยาวๆเลยครับส่วนเป็นส่วนสามอย่างเดียวเลยข้างบนก็เป็นเศษหนึ่งบวกกันนะครับเอาตัวเศษมาบวกกัน หนึ่งบวกหนึ่งได้สองก็จะเป็นเศษสองส่วนสามนะครับนักเรียนก็มาเขียนตอบข้างล่างตรงช่องตอบนะครับตอบเป็นเลขไทยก็ได้เลขอาราบิกก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนถนัดเลยนะครับตอบเศษสองส่วนสามอย่างนี้นะครับอ่ามาทำข้อสองไปพร้อมกับครูเลยนะครับ ข้อสองครับเศษสี่ส่วนหกบวกกับเศษหนึ่งส่วนหกนะครับเศษสี่ส่วนหก บวกเศษหนึ่งส่วนหก อ่าตัวส่วนเท่ากันนะครับบวกกันได้เลยเขียนส่วนเป็นส่วนหก ยาวๆอย่างนี้ได้เลยเอาแต่เศษบวกกันครับสี่บวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้เท่าไหร่เอ่ย สี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับอย่าลืมนะครับว่าต้องมีส่วนหกด้วย นะครับเพราะมันเริ่มต้นจากการที่เป็นเศษส่วนมาบวกกันนะครับก็ตอบครับ เศษห้าส่วนหก อ่า นะครับข้อสามนักเรียนครับข้อสามเป็นไงบ้าง ทำได้เลยเหมือนกันนะครับเศษหนึ่งส่วนห้าบวกกับเศษสองส่วนห้า อ่าง่ายนะครับ บวกกันกับ เศษสองส่วนห้าก็จะได้เป็น นะครับตัวส่วนเท่ากันแล้วเขียนส่วนยาวๆทีเดียวเลยส่วนเป็นส่วนห้านะครับนักเรียนก็เอาหนึ่งบวกกับสองเอาเฉพาะเศษบวกกันนะครับหนึ่งบวกสองได้สามนะครับส่วนห้ายังอยู่เหมือนเดิม นะครับนักเรียนก็เขียนตอบได้เลยครับเศษสามส่วนห้า อ่า นะครับ ข้อสี่ครับ เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบบวกกับเศษแปดส่วนยี่สิบนะครับส่วนจะมากหรือน้อยเป็นส่วนแค่เลขสามเลขห้าหรือว่าเยอะๆแบบยี่สิบ หนึ่งพัน อะไรเงี้ย เหมือนกันหมดเลยถ้าส่วนเท่ากันนักเรียนบวกกันได้เลยนะครับส่วนเป็นยี่สิบก็บวกปกติเหมือนกับข้ออื่นๆได้เลยนะครับ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบ บวกกับเศษแปดส่วนยี่สิบอ่า ก็เขียนส่วนยี่สิบเหมือนกันเลยครับขอให้ส่วนเท่ากันนักเรียนบวกเหมือนเดิมนะครับ สิบเอ็ดบวกแปดอ่า นะครับสำหรับนักเรียนที่อาจจะบวกเลขช้านะครับนักเรียนก็สามารถเอาตัวเลขตัวเศษเนี่ยไปทดข้างนอกได้เอาเฉพาะตัวเศษนะไปทดข้างนอกนะเอาสิบเอ็ดกับแปดเนี่ยไปบวกกันข้างนอกแล้วนักเรียนก็ค่อยเอามาเขียนว่าสิบเอ็ดบวกแปดได้เท่าไหร่อ่าสิบเอ็ดบวกแปดนะครับใครคิดในใจได้ก็จะเขียนได้เลยนะครับสิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้านะครับ ก็ส่วนยี่สิบอ่าตัวส่วนต้องเหมือนเดิมนะครับนักเรียนก็เขียนตอบครับสิบเก้าส่วน ยี่สิบ อ่านะครับ นักเรียนดูกลุ่มต่อไปนะดูโจทย์กลุ่มต่อไปนะครับโจทย์กลุ่มนี้ง่ายๆเลยนะครับทำเหมือนเดิมตัวส่วนเท่ากันบวกกันได้เลยอ่า นะครับต่อเลยนะครับที่ข้อห้าครับ เศษเก้าส่วนสิบหกบวกเศษสามส่วนสิบหก ทำยังไงครับอ่าเหมือนเดิมนะเศษเก้าส่วนสิบหก บวกเศษสามส่วนสิบหก นะครับนักเรียนก็บวกกันเลยนะครับอ่าเขียนตัวส่วน รวมให้เป็นส่วนเดียวกันเพราะส่วนเท่ากันนะครับ เอาเฉพาะเก้าบวกกับสาม นะครับแม้เราฝึกทำเยอะๆนะครับเราก็จะคล่องแล้วก็ทำได้เร็วขึ้นนักเรียนบางคนทำเร็วนะครับทำก่อนครูได้เลยนะครับแล้วก็ตรวจสอบกับครูว่าทำถูกหรือเปล่าอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับโอเค ลุยต่อครับเก้าบวกสามได้ สิบสองนะครับส่วนสิบหก อ่านักเรียนก็มาเขียนตอบครับสิบสอง ส่วนสิบหก อ่านะครับ ข้อหกครับ เศษสิบสองส่วนยี่สิบสี่ อ่าบวกกับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ นักเรียนบวกกันเลยครับ ตัวส่วนเป็นยี่สิบสี่เนาะนะครับตัวส่วนเป็นยี่สิบสี่ นะครับตัวเศษเอามาบวกกันนะครับ สิบสองบวกสิบเอ็ด อ่านะครับ ตัวส่วนจะเท่าเดิมนะครับตัวส่วนครูเขียนตัวส่วนก่อนนะครับยี่สิบสี่เพราะตัวเศษมันเริ่มเป็นเลขสองหลักแล้วนะครับบางครั้งเราคิดช้าลงนะครับเราเห็นเลขมันเยอะขึ้นนะครับเรารู้สึกว่าเอ้ยมันยากจังเลยเราอาจจะไปทดข้างนอกก็ได้นะครับหรือค่อยๆคิดก็ได้นะครับเอาความแม่นยำเอาความถูกต้องมาก่อนนะครับหลักหน่วยบวกกันนะครับ หลักหน่วยบวกกันนะครับสองบวกหนึ่งได้สามอ่าครูก็เขียนหลักหน่วยก่อนนะครับหลักสิบบวกกันครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองอ่า ได้สองก็เขียนหลักสิบนะครับก็จะได้เป็นยี่สิบสามส่วนยี่สิบสี่นักเรียนก็เขียนตอบครับยี่สิบสามส่วนยี่สิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นตัวส่วนเนี่ยยี่สิบสี่เหมือนเดิมตลอดนะครับยังคงเป็นเช่นนั้นนะครับแต่ตัวเศษเนี่ยนะครับก็นักเรียนก็บวกกันนะครับเอามาบวกกันถ้าเลขมันยากนักเรียนก็เอาไปทดข้างนอกนะครับถ้าเลขมันง่ายนักเรียนคิดในใจได้นักเรียนก็บวกได้เลยนะครับดูข้อเจ็ดนะครับนักเรียนข้อเจ็ดครับสิบส่วนยี่สิบห้าบวกกับสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับอ่าสิบส่วนยี่สิบห้านะครับ บวกกับสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้านะครับนักเรียนเขียนตัวส่วนเป็นยี่สิบห้ายาวๆนะครับตัวเศษเหมือนเดิมครับ สิบบวกกับสิบเอ็ด ถ้าเลขมันง่ายนักเรียนคิดในใจได้นักเรียนคิดในใจได้เลยนะครับสิบบวกสิบเอ็ดได้ยี่สิบเอ็ดนักเรียนก็ตอบเป็นยี่สิบเอ็ดส่วน ยี่สิบห้านะครับก็ตอบนะครับยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า อ่านะครับ ข้อแปดครับ สิบสามส่วนสามสิบนะครับสิบสามส่วนสามสิบ บวกกับ เศษเก้าส่วนสามสิบนะครับ นะครับตัวส่วนนักเรียนก็เขียนตัวส่วนยาวๆส่วนสามสิบนะครับ มีเฉพาะตัวเศษที่บวกกันสิบสามบวกเก้านะครับ อ่า ก็ส่วนสามสิบต้องเท่าเดิมตลอดนะครับสิบสามบวกเก้าได้เท่าไหร่เอ่ยอ่านักเรียนบางคนอาจจะเอ้ยมันต้องทดอาจจะต้องไปทดข้างนอกนะครับมันมีตัวทดนักเรียนบางคนบอกดวดบวกเลขโดดนะครับบวกเลขเก้าเข้าไปเนี่ยไม่ได้ยากเลยนักเรียนก็บวกได้เลยง่ายๆนะครับสิบสามบวกเก้าได้ยี่สิบสองอ่านักเรียนก็เขียนยี่สิบสองครับ แล้วนักเรียนก็เขียนตอบครับยี่สิบสองส่วนสามสิบนะครับ อ่า ลองดูอีกกลุ่มหนึ่งของ แบบฝึกหัดนะครับลองดูนะครับหาผลบวกของเศษส่วนต่อไปนี้ นะครับ ข้อหนึ่ง เศษสองส่วนหกบวกกับเศษสามส่วนหกอ่านะครับโจทย์เนี่ยเว้นช่องสี่เหลี่ยมไว้นะครับจริงๆนักเรียนสามารถเติมคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยไม่ต้องแสดงวิธีทำแต่ถ้านักเรียนรู้สึกว่าข้อนี้ยากจังเลยนะครับนักเรียนเอาข้อนี้ไปทดข้างนอกได้นะครับ อย่างเงี้ยตัวส่วนเท่ากันแล้วเลขตัวเศษก็ง่ายๆด้วยนะครับตัวส่วนเนี่ยเป็นส่วนหกแน่นอนนะครับ ตัวส่วนช่องมันเล็กนะครูขอเขียนข้างนอกช่องนะครับตัวส่วนเนี่ยเป็นส่วนหกแน่นอนนะครับตัวเศษก็ง่ายๆครับสองบวกสามได้ห้านักเรียนก็เขียนเลยครับเศษห้าส่วนหกนักเรียนไม่ต้องแสดงวิธีทำออกมานะครับสำหรับแบบฝึกหัดกลุ่มนี้นะครับนักเรียนก็ทำได้เลยนะครับดูข้อสองเลยนะ นะครับเศษสามส่วนแปดบวกกับเศษหนึ่งส่วนแปดนะครับเศษสามส่วนแปดบวกกับเศษหนึ่งส่วนแปดส่วนแปดเขียนไว้เลยนะครับเอาแต่เศษบวกกันสามบวกหนึ่งได้สี่ก็เสร็จเลยนะครับข้อนี้นะครับเลขง่ายๆนะครับ ข้อสามครับนักเรียน เศษสี่ส่วนสิบสองบวกกับเศษห้าส่วนสิบสองส่วนสิบสองนักเรียนเขียนไว้ได้เลยนะครับส่วนสิบสองอ่าตัวเศษบวกกันครับสี่บวกห้าได้เก้านักเรียนก็ตอบเลยครับเศษเก้าส่วนสิบสองครับ สุดท้ายครับข้อสี่นะครับนักเรียนข้อสี่ เศษห้าส่วนสิบสามบวกกับเศษเจ็ดส่วนสิบสาม ส่วนสิบสามเนาะนะครับห้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่เอ่ยนะครับห้าบวกเจ็ดครับห้าบวกเจ็ดได้ สิบสองนะครับนักเรียนก็เขียนสิบสองไว้ข้างบนนะครับ อ่านะครับจากนั้นครับเสร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนักเรียนสามารถบวกได้เลยโดยเอาเฉพาะตัวเศษบวกกันตัวส่วนจะมีค่าเท่าเดิมนะครับนักเรียนฝึกทำเยอะๆนะครับนักเรียนคนไหนตามไม่ทันสามารถกลับไปฝึกทบทวนจากหนังสือเรียนของอักษรได้นะครับแล้วเจอกันคาบหน้าครับผมคาบนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education